Too noisy. I see something.
เฮ้ย มันโดนไหมเหรอ
Enemy shield.
โอ้
Taking fire.
ยาฮอยาฮอ ก็มันอยากเล่นนะหมีขี้เกียจหมีขี้เกียจพักแล้วหมี หมีพักไปแล้วแล้วมันเต็มอิ่มหมีก็เลยมาเล่นเกมนี่ไง เห็นไหม เนี่ย จริงๆแล้ววันนี้หมีมาในรูปแบบโมเดลที่ไม่ได้ขยับด้วยนะ มาแบบไม่ได้ขยับเลยใช่หมีมาแบบเวอร์ชันปกติเห็นไหมโมเดลหมีจะมาแบบนิ่งๆเพราะว่าโมเดลมัน lag สวัสดีคนดูเข้ามาใหม่ด้วยยินดีรับสู่เกม Apex Legends เป็นเกมที่หมีอยากเล่นมาก ซึ่งเพิ่งจะมาได้ในรอบที่สองของ ของวันนะ Apex เนี่ย เลยจะมาตั้งชื่อคลิปมันว่า Solo Rank อ่ะไม่ใช่ Solo Rank Solo Apex Legends เป็นเกมที่อยากไล่มากวันๆเอาจะเล่น มาไล่เลย ทีนี้ได้ละเกมนี้แหละ ภาพมันจะขี้ๆเลยเห็นชุดไหมชุดขี้มากอะ มันจะมันจะบูบี้หน่อยมองมีปรับต่ำให้ที่สุดเพื่อที่จะ smooth ในการเล่นในการไลฟ์ แต่ไม่ต้องดูก่อนว่าไลฟ์มันสุดไหมมีใครคิดว่าไลฟ์มันสะดุดปะ
Got a job to do, so shift your carcass.
เย่โยก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิ่งคอมเราช้าเกมนี่ฮะนี่มันจะแบบว่าทำให้เราหน่วงด้วยเช่นเดียวกันนะจะมีมุมขวาเตือนอยู่เห็นไหมแดงๆมา
I'm the jump master.
แป๊บ
I'll lead the way. I'm sorry. Sometimes the power goes out and never comes back on.
Let's go อ่าเราโดดเหรอโดดไหนอ่ะ
Trust me, we want to land over here.
เอ้นี่เหรอ
Let's go!
Let's go แขนโดซี
I'm sorry. Sometimes the power goes out
ลองโปยิงกีอ๋อกี
and never comes back on.
มาไม่มีโปยิงกีนะ
Better to have friends at your side than at your funeral.
ระวัง ที่มีมีแต่คิงแคนยอน แต่ว่าคิงแคนยอนไม่มีแล้ว นี่มีด่านอะไรไม่รู้ตั้งแต่มานี่ด่านอะไรก็ไม่รู้สไนสไน โอ้ยโมซัมบิกจ้า โอ้โหห้องอัพ
R ninety-nine here.
เอาละมีมีปืนคู่ใจแล้วเขาบอกว่าสามอ่าปีปีสองพันยี่สิบกับโมซัมบิกยานี่เขา มีแบบถึงสองกระบอกด้วย ไอ้เมื่อกี้เพื่อนเก็บ heavy ไปใช่ไหมมีทิ้งไว้ตรงนี้เอา heavy ขึ้นมา I need I need heavy please
Optics here. Sniper.
มีใช่ไหมตัวนั้นมีมีนมคมเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานเอาได้เลย อันนี้แหละคมแน่นอนคอยดูดูได้ มั่นใจให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นของเกมนี้สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมาแล้วนี่ทุกคนดูโอ้ มาแล้วว่ะนี่ไงทุกคนโม่จับเด็กเนี่ย
There's an extended energy mag here. Level three. Longbow here.
ฮะเฮ้ย ลองโบไม่ใช้นั่นแล้วเหรอเอ๊ะไม่ได้เล่นนาน ไม่มีใครเล่นสไนเลยเหรอพอเล่นระยะประชิดนี่เดี๋ยวมีเล่นเองก็ได้มามีลุยเอง เดี๋ยวเอาสโคป ปืนนี้นะกระบอก
Care package on high.
คือคือเพื่อนเล่นคือเพื่อนเล่นไลน์ด้วยไอ้เพื่อนเล่น สไนด้วยเหรอ
I'm looking for an extended sniper mag. I leveled up. With my new upgrade, I shall go Electron. <laughs> Excellent. I have an upgrade. I'm looking for an extended sniper mag.
ไอ้ขอ เอ็งเก็บโซเลนเดอร์แม็กอะหรือแลกกันอะ
Longbow here.
เมื่อกี้ใช้แบบนั้นรู้สึกเหมือนยืนเป็นรูปโปรไฟล์เลยอันนี้นะใช้อันนี้ ไอ้เพื่อนบอกเจอคนเจอคนมีมาแล้ววิ่งวิ่ง
I spotted an enemy.
มีรู้จะเจอพวกเหมือนทำบั๊กอะไรเปล่าที่มันเอาปืนอะไรสักอย่างอยู่คู่กันแบบมันถือสองปืนเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะขี้โกงมันเนี่ย ยิงไม่โดน
We are not alone.
ยิงไม่ โดน
Look over here.
มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
Throwing an arc star. Tossing a grenade.
โดนสักทีจะเป็นอะไรไป มาแววเพื่อนเพื่อนน็อกได้เหรอ เราก็แค่ซ้ำไง ไหน อ๋อ
I see an enemy. Throwing thermite. Combat too noisy. Reloading.
I see something.
ไม่ได้รู้ของนานเลยมันรู้สึกความรู้สึกเอื้อแบบช้าจังเลยการรูดของนี่
One minute and the ring closes.
รีบไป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 
Go they hop up. Hammer point.
Deploying heat shield.
โอ้ยมันวิ่งต่อเหรอ
Deploying heat shield.
เอาเวรแล้วไง
Hold on, let me help you. Healing my wounds. I've achieved maximum power.
อ๋อมีเกาะแดงแล้ววัด
Level.
เพื่อนไหวไหมเนี่ยไม่นะเพื่อนหมีช่วยไม่ได้แล้วนะ
Maximum level.
Incoming. Shotgun bolt here.
ยังยังเป็นอย่างนั้นอีกอ่ะโอ้ย
I have fallen.
อีกก็ไม่มีที่ชิวให้แล้วเศร้าดิ
Thirty seconds until that ring closes.
ไม่มีที่ชุบให้เพื่อนนะโอ้แล้วคูณสิบเลยเหรอเออมันไม่ใช่คูณสิบมันคือคูณแปดต่อคูณสิบตัวสี่คูณสิบไม่ได้ใช้นานเลยสักผมนี่
Contact with rival.
โอ้ยมาช่วยแล้วว้าวฉันมาแล้วโอ้ยสวัสดีครับว้าย
I shattered an enemy shield.
Enemy right here.
They're firing on me.
Enemy right here.
Grenade.
Ring's moving. I designed.
ไอ้นี่มันเคว้งระเบิดมันพักเลย
Reload. I'm taking fire.
เฮ้ยยิงไม่โดน
I down the enemy. Shields are recharging.
I took out an enemy. A necessary evil to win.
Well done. Throwing grenade.
Reloading.
They're firing on me. I shot at an enemy shield. Pardon me, using a Phoenix kit.
เห็นไหม
I killed the champion. Artistry.
มันใส่
I see an enemy. I see an opponent.
Deploying a respawn beacon. Replicator coming down, my friend.
I'm going to scan that area for movement.
Let us explore
ให้ดอกมันโลอ่ะ อ๋อ เขาเรียกอะไรมา
Flame draws me this way.
I hear you.
มีคนชุบด้วย แล้วเข้า
Let us go there.
ไม่เอาแล้วเพื่อน
Look beyond the veil.
เฮ้ยแต่คนชุบมันเต็มเลย
I spotted it.
มีการระยะไม่ถึงวะ มีกระโดดแปดแปดโอ้ย อ๋อกะต่ำไป เฮ้ย
Enemy in sight.
ยิงพลาดยิงพลาดยิงพลาด
Spotted over there.
เย้
Nine here.
คนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
I, I see somebody.
เงียบ
Right
วะ
there.
วัดมีปิงเหรอ มีสะดุด มีสะดุด โอ้ย
Shields are recharging.
Eye of the storm.
Lifting the veil.
เฮ้ย
What lies behind
มันเป็นเป็นไปได้ไงอ่ะ
Enemies right.
ว้าอันนี้เป็นไปได้ น่าจะเป็นไปได้อีกเหรอ มีน่าจะหันเร็วนะ
We.
Let us move here.
แม่มันต้องเข้าวง
I am taking fire.
ไม่วิ่งโอ้ย
Tossing arc.
ออกไม่ใช่ผิดตัว มาโดนอะไรเลย
Broke a rival shield. Reloading.
I'm in trouble. I
ไป
Phoenix, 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 Phoenix.
นะ
Hold nothing back.
มีแค่มีแค่กดติด ถ้าจริงเท่าไหร่ฮะวันนี้ขอนอนเดี๋ยวโอเคฮะฝันดีครับผม
I'm fencing.
Reloading. thirty seconds until that.
You're about to be hit by an E M P. Just topping up my shields.
Reloading. I'm recharging my shields.
เฮ้ยมันโดนไหมเหรอ
Enemy shield.
โอ้ยขวายิงอ่ะโอ้ย โดน โดนยิง อ่ะ เหลือกันสามคน
We have our Apex champions.
อ่า มีตัวหนุนระยะไกล มันเดินแมวหมีเล่นกันสี่คนอ๋อ โอ้ถ้าได้ทำ damage ทำ damage เยอะอยู่คนเดียวเนี่ย อิงคาเม เฮ้ยโอ้จริงๆเนเมซิสนี่ปืนดีแต่แต่แต่เล่นไม่เป็นอ่าเราลืมปืนนี้ได้ไงนะปืนเนเมซิสอะ โอ้ยปืนนี่แหละบรรลัยกันเลยขออนุญาตเปลี่ยน มันบรรลัยกันจริง
Ring's closed. Still have a minute to mess around.
ปืนที่ทำให้มีปวดหัวชิบเป่ง โอ้แล้วก็มีฮาวอกด้วยอ่ะเอาไอเดียเล่นนะ
Broken enemy shield. Reloading.
Attention. Evo
เร็วๆมีบอกแล้วไงปืนดี ไปอยู่บ้างดิวะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อแล้ววาร์ปอะไรอ่ะอย่างแย่เลย
Ring closing in ten. Samuna.
แต่เด้งแต่เด้ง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 
Remember me, friends. I may kill you.
ไม่มีคิวอยู่
I'm the jump master. Stay close. You think you're not being watched right now. Don't be an idiot.
นี่ ฮัลโหล ใช่มันไปเจอมันไปเจอชื่อเลยวะ ย่าย่าจ้ะแล้วเต็มแบบแบบว่าใจ เราเราลงไหนดีเราลงนี่จะไหนม่วงๆ เนี่ย
Wherever we go, I'm ready.
ไปกันเถอะ let's go
Get prepared, we're going in.
เนี่ยมาดูยันไล่เลยอ้าวคนไทยเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อฮัลโหล
สวัสดีครับพี่ชาย
อ๋อสวัสดีฮะอ๋อเป็นคนไทยเหรอ
ได้หมดเลยพี่
โอ้ เป็นคนรอบคอบจัง <laughs> อยู่ๆก็ไป search เจอทีนะ
ผมชอบเธอเลยพี่
ลุยเลย อันนี้แหละเราค่อยเจอคนที่สามารถจะพาเราชนะแล้วเย้
Contact.
ไม่รอด้วย
Hostile over there.
ไม่รอด้วย ตามไม่ทันเราเร็วเกิน อ๋อมีตก
Yeah, two squads nearby. One of them over there. I'm back.
บนบนหัวโดนตรงที่มาร์คมีคนชุบอยู่
Logged off my drone. 조심 해! Enemy spotted far!
มีทำลาย อี เอ็ม พี มัน
Shield. Another squad's attacking. Focus.
Initializing E M P. Enemy shield is cracked.
ไปด้วยนะ
Need to recharge my shields.
I leveled up.
พอแตกสอง
Now to install an upgrade. This upgrade is a good fit.
ไม่มี
싸우러 가자. Taking fire.
เฮ้ย
Need to recharge.
ไงจะสู้เหรอจะสู้เหรอจะสู้เหรอนี่มันเฮมล็อกเลยนะ
Recharging my shields.
ล็อบบ้าเปิดอันติระวัง Let's go ฮบชุบ
Two squads near us. One of them over there.
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลแม่งอยู่บน อยู่บน
I'm back. Logged off my drone.
มันสลิงตรงไหนกันเนี่ย
Reloading.
เอากดผิดกดผิดไม่ อ๋อลืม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 ตั้งปุ่มผิด
Two squads near us. Spying over there.
โย้ยแม่งมันสแกนติดเลย เอาไงดี
Yeah, two squads nearby.
Round two.
ยัง มันพยายามจะหนีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลย
Replicator being delivered. Reloading.
Yeah, replicate incoming.
หนีกันไปไกลมากเลย
잘 보고 다녀.
ที่ขวาไปละ
Squads near us. Backing out of my drone. I'm good to go. Signaling my drone back.
I found the location of our enemies. Check your
I got one over there.
The ring is moving for live fighters. No one is inside.
There's a new kill.
I'm placing an evac tower.
นำเลยลูกพี่ไอ้เอ้ยลูกพี่ไปทางไหนมีไปทางนั้น
Yeah, they dropped the care package.
ว้ายกับไอ้ติน
Enemy over there.
Bless me with sight. Trust in the All-Father.
Prepare yourself.
น้องยี่สิบเพื่อน
ก่อแตกจะตาย
Catch them over there.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งลงลงล่างหน่อยลงล่าง
I downed the hostile.
I'm back. Logged off my drone.
มาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ปั๊มแบตอยู่ปั๊มแบตมีฮิตชิวไหมวางให้หน่อย
I won't always be around.
ไปเลยชึบ
Signaling my drone back.
ไม่มีจะไม่มียาจริงกันเนี่ยไม่ไม่มียาใหญ่เลยเออ
Found a new kill leader.
มียาเล็กแค่ให้ตายสิ
Healing up. Eyes are open though. Next ring's far.
ให้ได้ยาแล้ว
They're sending down a replicator.
Evac tower. Taking a moment.
ทำยังไงก็ได้เข้าวง
I got one over there. The ring closes in sixty seconds. It's far.
Enemy over there.
Ah, 좋다.
ขออนุญาตเอง
Just fixing up. forty-five seconds left. We are almost there.
Healing up. Eyes are open though.
Three of
เฮ้ย เอ้า
Someone destroyed my
โอ้ย
They've been snared.
Healing up. Eyes are open.
หมานี่
Taking a moment to heal. Target spotted.
Enemy spotted.
ไหนมันไปไหนละ
Patching myself
มาลาทิ้งขี้ใส่
Hostile spotted.
Target over there. Marking our surroundings.
The ring moves in ten. One squad nearby.
Warning. Ring closing.
มีคนชุบระยะไกล
The ring's catching up to us.
Attention.
บ้านหน้ามีเนาะ
Care package on.
I'm back. Logged off my drone.
นี่มันถ่ายละ
Scanning the area.
Signaling my drone back.
Target spotted.
โอ้ย
Battling the enemy. Reloading. Reloading.
เฮ้ย
Hostile.
Placing a portal.
Give me a second. Fixing up.
Portal placed. Healing up. Eyes are open though.
Taking a moment to recharge my shields. I took an enemy's life. Taking a moment to heal.
Delivering replicator.
There are a lot of squads around us.
Replicator coming down. They spotted me. I'm taking shots.
Right here. Got one.
Need to recharge my shield. Watch yourself. There's another squad attacking.
Backing out of my drone. I'm good to go.
Broken enemy shield.
sixty seconds left. The ring's very close. Advance the level. The next move is to upgrade.
Smart. Kill leader down.
Upgraded. 좋아.
ไม่คูณสามบ่
Seconds, ring's close. Careful, they could be watching.
This way. Let's go.
น่าจะไม่เหมาะใช้คูณสามเลย
I'm recalling my drone.
Patching myself up.
I'm fine. Just fixing up.
แวบ
Two other squads remain.
There are two squads nearby.
ทำเกลี้ยงขึ้นฟ้าตะกี้นี่ อ้าว
I've got eyes on one of them over there.
ฮะ
I've located the enemy's positions. Check your map.
ว้าวกระจกเต็มเลย มีโดนตัวหนึ่งด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวงท้ายบีบดีกว่า เฮ้ยแต่มันมันจะบวกกันเลย
I'm back. Logged off my drone.
มีโดนเช็คอีกรอบไหม
ง่าย
잘 보고 다녀. There are two squads near us.
ข้างในข้างในนี้เต็มเลยโอ้ ว้าวพังแล้ว
Someone destroyed my drone.
Firing. Reloading.
มีข้างบนกับข้างในสองที่ ข้างบนคือข้างนอก ครบ
น็อกตัว
Grenade out!
เดี๋ยวเรามีโดนละสักครู่เดี๋ยวมีจะ อี เอ็ม พี
Reloading.
Two squads near us.
ระวัง
Yeah, two squads nearby. Executing reboot.
ไม่โดนของตัวเองด้วยไง
They hit me. Enemy shield is cracked. I'm back. Logged off my drone. Hey, watch your back. I won't always be around.
Recharging my shield.
Hold on.
มามามาขึ้นมาขึ้นมาเอาตีนี้มันขึ้นมาเอาตีนี้
Reloading.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
Care package over there. Arc star out. I've been down.
โอ้ย what
Don't be so shocked that you're dead.
เฮ้ย
Ah, how does she do that?
ต้องกดต่อเขาจะกดต่อใช่ไหม นี่ โอ้ที่สามเลย ไม่ได้ยิงเลยเออดู damage เดี๋ยวดู damage เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวมีขอพักไลฟ์เป็นเท่านี้ก่อนร้อนแล้ว เข้ามาดูเกม Apex Legends ไว้จะมาไลฟ์ จะมาโชว์ เอาจริงไม่ขึ้นเลยที่มีแต่คนทิ้งเนี่ย นะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปละบ๊ายบาย คือถ้ามันว่างมีก็จะมาไลฟ์อีก ง่ายๆ ไปอะ